Vios สีหายากเข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งคันนะคะพี่ๆจ๋าสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็น Toyota Vios 1.5 mid นะคะ สีหายากแบบนี้ได้ปี 2019 นะคะ ราคาดีๆ บอกเลยว่าคันนี้โครงสร้างดีๆ โครงสร้างเดิมทั้งคันน็อตไม่มีขยับแน่นอนนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ตามไปดูกันที่คลิปยาวได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้อยู่กับแนนที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้นะคะเรานะคะจะไปดูกันนะคะกับคันนี้นะ Toyota Vios 1.5 mid คันนี้บอกเลยว่ามันเป็นสีหายากนะพี่ๆจ๋าใครที่กำลังตามหาอยู่นะคะ อย่าลืมดูคลิปนี้กันให้จบนะคะ วันนี้นะคะแนนอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะอยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์นั่นเองนะคะ ก็มีบริการซื้อรถขายรถนะคะ ใครที่สนใจอยาก turn รถนะคะ ก็สามารถนำเข้ามา turn ได้นะคะนำรถเก่ามาแลกรถใหม่ไปเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคันนี้กันก่อนเลยนะคะคันนี้ได้เป็น Vios นะคะ 1.5 mid คันนี้ได้เป็นรองท็อปนะสีน้ำตาล ปี 2019 นะ ไปดูกันด้านหน้าก่อนเลยนะกระจังด้านหน้าเป็นสีดำเงา สวยๆแบบนี้เลย พี่ๆจ๋าคันนี้เป็นรถเข้าใหม่ที่ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนั่นเองนะ ไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์นะคะมี Daytime Running Light มีไฟตัดหมอกมาให้คู่หน้าโคมไฟสวยๆ ใสๆ แบบนี้เลยนะคะเหลี่ยมสันฝากระโปรงไม่มีบุบลักยิ้มใดๆทั้งสิ้นนะคะเหลี่ยมข้างตัวรถก็ไม่มีเลยพี่ๆจ๋า ไม่มีบุบลักยิ้มเลย ให้ดูเป็นเรียบตรงเป็นแนวยาวแบบนี้เลยนะ แก้มกันชนแนบชิดสนิทกันแบบนี้นะ สำหรับยางนะคันนี้ ยาง 185/60 ขอบ 15 นะ คันนี้ได้เป็นล้อแม็กนะ ปี 2023 นะขนาดยางปี 2023 อ่ะ นี่ให้ดูชัดๆ ส่วนด้านในนะคะ โช้คไม่มีน้ำมันไหลเยิ้ม แต่บอกก่อนนะคะว่าคันนี้ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะ อ่ะ ให้ดูมุมกว้างอีกทีหนึ่งนะ คันนี้ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะพี่ๆจ๋าใครที่สนใจจัดไฟแนนซ์นะคะ มีธนาคารรองรับเป็น10ธนาคารเลยนะคะ สามารถปรึกษาแนนเข้ามาได้นะ ว่าคุณพี่ทำอาชีพนี้อยู่นะคะสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ไหมนะ ปรึกษากันเข้ามาได้นะ ติดต่อแนนได้เลย 0929714647 นะ ไปดูกันต่อนะคะ กระจกมองข้างได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วในตัวนะ กระจกก็ได้เป็นของแท้ของเดิมของ Toyota มือจับได้สีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ ภายในนะคะได้เป็นโทนสีดำตัดด้วยสี rose gold สวยๆแบบนี้เลย ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคันนี้นะ ยางนะคะ มีมาให้ครบๆนะคะ อันนี้ก็เป็นการเศษดินเศษทรายนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวทำการสปาให้ด้านในและด้านนอกเลย คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่พี่ๆจ๋ารีบเอามาให้พี่ๆได้ดูกันเลยนะ ในส่วนของแผงประตูก็เป็นสีดำตัดด้วยสี rose gold สวยๆแบบนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัว มีที่วางแก้ววางขวดน้ำให้นะคะพี่ๆจ๋า นี่โครงสร้างตัวรถนะคะ นี่ เม็ดอาร์คนะเป็นทรงกลมแบนเรียบสวยงามเรียงสวยแบบนี้เลยนะคะ โครงสร้างรถนะคะพี่ๆจ๋าไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่ากรอไม้นะหัวน็อตไม่มีแบบว่าขยับนะพี่ๆดูได้เลยนะไม่มีรอยขันประแจใดๆทั้งสิ้นนะสวยๆเดิมๆทั้งคันนะคะ รับประกันโครงสร้างเดิมพี่ๆจ๋า มีใบเซอร์ออกให้นะคะใบเซอร์ตรวจรถนะ ตรวจฟรีนะคะ274รายการเลยนะคะพี่ๆจ๋า อ่ะไปดูด้านในกันต่อนะคะเป็นสีดำเหมือนกันนะคะเบาะหนัง คือภายในของเขาจะเป็นสีดำและตัดด้วยสี rose gold แบบนี้เลยนะคะแผ่นรอง กันเศษดินเศษทรายมีให้ครบนะพี่ๆจ๋า บอกเลยว่าคันนี้เข้ามาใหม่ เมื่อกี้เลยนะคะเดี๋ยวทำการสปาใหม่ให้รอบคันเลยด้านหลังมีที่วางแก้ววางขวดน้ำให้กระเป๋าเก็บเอกสารมีให้นะคะคันนี้นะคะภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หัวน็อตซอกในเสาบีสวยๆเดิมๆทั้งคันนี่ไม่มีขยับไม่มีรอยขันประแจใดๆทั้งสิ้นนะ ที่ประตูด้านท้ายนะคะสีดำตัดด้วยสี rose gold นะ สวยๆเลยพี่ๆจ๋าคันนี้เดิมๆทั้งคันนะคะ ไม่มีชนหนักมาให้ดูมุมกว้างอีกรอบหนึ่งด้านท้ายมีเซ็นเซอร์มาให้นะคะพร้อมกล้องถอยนะ คันนี้ พร้อมกล้องถอยเลยอ่ะให้ดู นี่ คันนี้ทะเบียน5668พี่ๆจ๋าด้านท้ายนะคะก็ สามารถใช้กุญแจไขได้นะหรือว่าเปิดที่ตรงนี้ นี่ เปิดข้างฝาถังน้ำมัน นะ เราไปดูกันดีกว่า ว่ารถที่เข้ามาใหม่เนี่ย เขาจะมี อะไรให้ไหมนะคะอ่ะคันนี้หัวน็อตฝากระโปรง ไม่มีขยับไม่มีถอดแบบนี้เลยพี่ๆจ๋าให้ดูด้านข้างนะรูปทรงวงรีมีครบๆนะรูระบายอากาศทรงกลม ก็มีครบๆเลยร่องรางน้ำพี่ๆจ๋านี่เดิมๆนะ ซอกในเดิมนี่ สวยๆเดิมๆทั้งคันนะคะคันนี้นะ อ่ะล้ออะไหล่มีมาให้ ล้ออะไหล่มีถุงมือถุงเครื่องมือแม่แรงมีให้แบบครบๆนะ ส่วนของ ซีลทางมะพร้าวก็ ซีลเดิมนะคะซีลเดิมสีเปลือกไข่ไก่ สวยๆเดิมๆแบบนี้พี่ๆจ๋ามีให้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะแล้วก็สามารถนะคะติดต่อทักแชทมาที่แนนได้เลยนะคะ หรือว่า add ไลน์ก็ได้นะพี่ๆ add ไลน์มาได้เลยนะ add ไลน์ก็เป็น NARAWAN นะนี่ สีน้ำตาลพี่ๆจ๋าสีหายากเลยนะ นี่นานๆเข้ามาสักคันหนึ่งนะรถหน่วยงานปลดระวางพี่ๆจ๋าเข้าศูนย์มี maintenance ศูนย์ มีประวัติศูนย์ให้พี่ๆได้ดูเลยนะ มีแบบครบๆเลยนะคะพี่ๆจ๋า เบาะหนังสีดำสวยๆแบบนี้ นี่ เราไปดูที่ ด้านในฝั่งคนขับบ้างนะคะ คันนี้ยังได้เป็น กุญแจแบบไขอยู่นะคะ กระจกได้เป็นปรับพับไฟฟ้าแล้วนะนี่ เห็นไหม ระบบความปลอดภัยการลื่นการถลายออกนอกเลนนะคะ แล้วก็มีถุงลมนิรภัยนะสองคู่หน้านะสองลูกคู่หน้านะ แล้วก็เซ็นทรัลล็อกมีมาให้ กระจกไฟฟ้านะคะ มีออโต้ฝั่งคนขับ ลองสตาร์ทรถกันนิดนึงดีกว่าพี่ๆจ๋าพวงมาลัยได้เป็น multifunction นะคะ เดี๋ยวลองสตาร์ทรถกันนิดนึง เพราะว่าเราจะได้รู้เลยว่าเลขไมล์เท่าไหร่ นี่ เลขไมล์น้อยมากพี่ๆจ๋า76,000 โลสำหรับคันนี้ได้รถปี 2019 นะ มาพร้อมหน้าจอพี่ๆจ๋า หน้าจอ นี่ มาพร้อมหน้าจอ ทัชสกรีน หน้าจอนะคะเป็นของ Toyota นะ นี่มีไฟด้วยพี่ๆ นี่เห็นไหมไฟก็คือจะเปลี่ยนสีนะตลอดนะ หน้าจอทัชสกรีนนะคะ เชื่อมApple CarPlay Android Auto ได้นะคะเชื่อม ทัชสกรีน จอ 6.7 นิ้วนะคะ แล้วก็ส่วนอันนี้เปิดไฟกระพริบ แอร์เป็นออโต้นะคะ มีจอแสดงผลที่ตรงกลางนี้นะคะ เกียร์ออโต้เหมือนกันนะคะ CVT นะคะ7 speed นะ ส่วนเบรกมือนะคะ ได้เป็นแบบยกนะคะ นี่ตรงกลาง มีที่เก็บของให้ด้วยนะคะ ที่บังแดดมีให้แบบครบๆ นี่ คันนี้มาดูราคากันดีกว่านะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 369,000 พี่ๆจ๋า 369,000 ได้รถปี 2019 สีน้ำตาลหายาก พี่ๆจ๋า บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆสำหรับคันนี้นะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาท ใครที่สนใจทักแชทหาแนนได้เลย 0929714647 นะ อ่ะ นี่เดี๋ยวเราจะไปดูห้องเครื่องกันนะคะ ก็ อะไรดีก็ไม่เท่ากับเครื่องดีเนาะพี่ๆจ๋าแนนก็พูดของแนนทุกคลิปอยู่แล้วเนาะ ก็คืออะไรดีก็ไม่เท่ากับเครื่องดีแน่นอนแหละ เพราะว่าถ้าเครื่องดีเนาะ ใช้งานต่อได้ยาวๆเนี่ย มันก็ ไม่เสียเงิน เปล่าเนาะแต่ซื้อรถที่เพชรยนต์เนี่ยมีรับประกันอยู่แล้วนะคะ ว่ารับประกันโครงสร้างเดิมนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่ากรอใหม่ มีเอกสารใบเซอร์ตรวจรถให้ฟรี 274 รายการนะคะแล้วก็มีบริการหลังการขาย 30 วัน หากรถเป็นอะไรสามารถนำเข้ามาซ่อมโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ของเราเป็นรถมือสองแล้วก็มีบริการหลังการขายนะ รับผิดชอบแน่นอนนะคะพี่ๆจ๋าหากเป็นอะไรเนี่ยไม่ต้องกลัวเลย เพราะว่าของเรานะคะบริษัทเปิดมา 26 ปีแล้วนะคะ ก็มีให้พี่ๆแบบว่ามั่นใจได้เลยนะ สามารถ add ไลน์มาได้เลยแนนส่งรายละเอียดเกี่ยวกับรับรางวัลต่างๆ ให้พี่ๆได้ดูได้เลยนะคะสำหรับบริษัทเรานะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ห้องเครื่องกันดีกว่านะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ มาดูกันต่อที่ห้องเครื่องนะคะพี่ๆจ๋าคันนี้นะคะยังไม่ได้ทำการสปาใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็อาจจะเปื้อนฝุ่นนิดนึง แต่ว่าไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยวตรงนี้จะทำการสปาให้ทั้งหมดเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะฝากระโปรงเดิมนะคะ ฝากระโปรงเดิมมีโลโก้ปั๊มแน่นอนของ Toyota นะคะ แต่ตอนนี้อาจจะมองไม่เห็นเพราะฝุ่นมันติดเนาะอ่ะแล้วก็แผ่นกันร้อนมีมาให้นะคะ ส่วนรูปทรงวงรีมีแบบว่าเป็นรูปเป็นทรงของเขาตามปกติเลยรูระบายอากาศนะคะฉลากมีให้แบบครบๆเลยนะคะ คันนี้ฉลากมอกยังอยู่นะคะ นี่เม็ดอาร์ค แบนเรียบเรียงสวยเลยนะคะ แล้วก็ส่วนหัวน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับเขยื้อนนะคะพี่ๆจ๋าหัวน็อตแก้มขวาไม่มีขยับเช่นกันนะ หัวน็อตแก้มขวาไม่มีขยับ กรอบไฟพลาสติกต่างๆ ไม่มีแตกหักแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะแบตเตอรี่นะคะทำการเช็ดก่อนที่ลูกค้าจะได้รับรถเลยนะ หัวน็อตฝากระโปรง สวยๆงามๆไม่มีรอยขันประแจใดๆทั้งสิ้น หัวน็อตที่แก้มซ้ายนี่ไม่มีถอดแน่นอน ไม่มีขยับเลยพี่ๆจ๋ากรอบไฟพลาสติกนะไม่มีแตกหักเช่นกันนะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Vios 1.5 ตัว mid ตัวรองท็อปนั่นเอง แล้วบอกเลยว่าเป็นสีหายากนะนานๆเข้ามาทีนึงนะคันนี้ได้รถปี 2019 นะราคา 369,000 ใครสนใจนะติดต่อหาแนนได้เลย 0929714647 นะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะแนนต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ ก็ฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้แนนด้วยนะคะอ่ะวันนี้นะคะหากว่าข้อมูลนะคะ หรือว่าเสียงผิดพลาดประการใดแนนขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะสำหรับวันนี้ ลากันไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ